จะบอกว่าแว่นรุ่นนี้นะคะ ใส่แล้วดูเด็กมากๆสำหรับสาวคนไหนที่สายตายาวทำงานกลางแจ้ง หน้าจอคอมหน้าจอมือถือนะคะ จะบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นโปรเกรสซีฟเลนส์นะคะค่ะน้องลาล่าน่ารักมากๆทุกคนที่สำคัญสาวหน้ากลมหน้าเหลี่ยมใส่แล้วดูเด็กมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ไร้รอยต่อมองได้ถึง 3 ระยะนะคะ และที่สำคัญขอบไม่มีรอยต่อเลยลูกค้า ยิ่งใส่ยิ่งหน้าเด็กดูความหน้าเด็ก คือมันดีมากๆ ใครที่ยังไม่มีแว่นดีๆ แนะนำแว่นรุ่นนี้เลยนะคะ และพิเศษนะคะ ตัวนี้ออกแดดเปลี่ยนสีเป็นสีเทาดำนะคะ ยิ่งใส่ยิ่งเท่ออกแดดบอกเลยว่าเท่มากๆนะคะ ตัวนี้ใครที่ไม่ทราบสายตายาวของตัวเองนะคะ แต่มีอาการมองไกลไม่ค่อยชัด มองตัวหนังสือเล็กๆ ไม่ชัดนะคะ สามารถเม้นอายุไว้ได้เลย ทางเรามีบริการให้คำปรึกษาฟรีเลยนะคะ ใครที่อยากได้โปรนะคะ ลูกค้าอย่าลืมรุ่นนี้นะคะ รุ่นค่ะน้องลาล่า 1,590 บาท ใครอยากได้เม้นไว้ได้เลยจ้า